ขอหนักๆอยากเจ็บวะวะก็มาดิครับทีมผมโหดครับ warp ทำไมเพื่อน warp ไปก็ตายซะ ยืนแช่อยู่นั่นแหละ โปร damage ส่ง พี เอ็ม แน่อะไรคือโปร damage ป่ะเอ้ยอย่าเพิ่ง หลบได้หลบได้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องกิตงาย Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวสกิน Alice ตัวที่มาพร้อมกับในระบบ Battle Pass ล่าสุดนะครับผมเป็น Alice ฮาโลวีนนะสกินชิบิเกเลตินะอ่านถูกเปล่าวะ มาครับทุกคนลุยกันเลยดีกว่านะฮะอลิสซึ่งเป้าหมายในการเล่นในคลิปนี้นะครับผมจะตั้งเป้าหมายไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย kill เลยนะทุกคนไปดูกันนะครับว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าหรือจะทำไม่ได้กิตงายเดี๋ยวรู้เลยกิตงายผมเอา blue buff ก่อนเลยแล้วกันนะ เอ่อ item ชิ้นแรกต้องต้องเน้นลด cooldown หน่อยนะครับผมขอหนักหนัก ขอหนักหนักเลยจ้าได้เลยจ้าอยากเจ็บวะวะอยากเจ็บวะอะไรเงี้ยครับรอบนี้แบบเจออยากเจ็บวะวะเลยว่ะ <laughs> หลายวะนะเราเนี่ยปับปังปังนี่ก็เท่ครับผมปลาอะไรไม่รู้ฮาโลวีน คุ้มคุ้มคุ้ม หาเวลสี่ครับเฮ้ยอะไรใหญ่ๆเมื่อกี้แป๊บๆเหมือนผมเหมือน bug skill ป่ะวะ <laughs> มันขว้างเหมือนมันขว้าง skill หนึ่งอ่ะทุกคนน่าจะ bug น่าจะ bug ตุ้มตุ้มตุ้ม เฮ้ยหาเวลสี่ก่อนครับหาเวลสี่ก่อน เออเลสหายเอาเฮ้ยเพื่อนเราโดนแล้ว ล็อกซี่หมดนี้โกงมากผมบอกเลย ฟูฟูฟูตุ่มตุ่มตุ่มเฮ้ยเจ็บอยู่นั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยลวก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 จิ้มลวกจิ้มเจ็บเจ็บเจ็บ แรงอยู่แรงอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วสี่สิบแล้วครับผมพร้อมมี blue buff มันสี่สิบเร็ว ใจเย็นๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนผลักโดนผลักฟิวฟิวฟิวตุ่มตุ่มตุ่มเรียบร้อยตายลิงทุบอ้าวไม่ขี้โคตรเอ้ยระวังระวังลวกจิ้ม ฟิวฟิวฟิว อย่าอยู่นิ่งๆครับเดี๋ยวโดนก็มาดิครับเดี๋ยวดูเลยครับ หาเวลสี่แป๊บครับได้แล้วครับผมขอหนึ่งตัวก่อนเลยแล้วกันครับฟิวฟิวฟิวตุ่มตุ่มตุ่มเรียบร้อยมาแล้วครับคิวแรกทำอะไรกันนะเพื่อนๆฟิวฟิวฟิวตุ่มตุ่มตุ่ม double kill นี่ครับเดี๋ยวเราทำลด cooldown ให้ครบสี่สิบก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยห้าว เอ้ยมันเปลี่ยนหน้าเดี๋ยวไปหน้าแพทนี่มันอย่างโกงครับเฮ้ยเฮ้ยมาลวกจิ้มอะไรกันตรงนี้นะโอ้โหร้อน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  เออร้อนจนตายว่าผมไม่อยู่เลนนี้ดีกว่าทุกคนผมไปอยู่ในป่าดีๆดีกว่า จะถึงร้อย kill ไหมนะสตาร์ทเกมไม่ค่อยดีเลยล็อกซี่ลวกยับเลย แต่ตรงกลางเนี่ยผมว่าต้องต้องมีเรื่องแล้ววะ เฮ้ยผมผมโลภคนโลภโลภเจ้าข้างหลังเอาเยอะไปก่อนเอ้ยสามตัวสามตัวปับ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 โอ้โหมีล้างเอ้ยได้ตัวหนึ่ง เคอยู่เคอยู่ ชิวชิวชิวหงายยังครับหงายอะไรวะยังไม่หงายคว่ำอยู่ เดี๋ยว late game ผมแบกยับอะแต่ตอนนี้มันยังไม่ late เฉยๆนะฮะ กลางนะขอสักทีดิ ต้มต้มต้มโอ้โหมันล้างแล้วมันเดินเลยหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยไม่ล้างนี่หว่าเราไม่เห็นเอง ปัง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 ตายไปหนึ่งครับ yorn yorn ต้มต้มต้มเอ้ยไปว่ะเอาดิแบกแบกได้อยู่อ่ะผมว่าเฮ้ยตัวนี้หลุดออกมา ไม่จัดให้สักหน่อยวะ เฮ้ยมันสตันได้ยังไงวะเนี่ยโอ้บัตเตอร์ไฟไปตรงกลางขึ้นไปโอ้โหมันกันซีซีนานจังอะ ทีมผมโหดครับ ผมไม่อยากชอบเลย ผมต้องหาคิวหน่อยวะ
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
รวบก่อนเลยแล้วกันครับ ปั๊บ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  ตายเหอะตายเหอะ ตาย
Enemy legendary.
ปู๊ปั๊บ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 เอ้าดึงมันออกมาทำไมอ่ะโอ้โห
An enemy has been defeated.
จบแล้ว
Enemy
จะเอาคลิปต้องเอาอะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทันว่ะแป๊บหนึ่งผมโฟกัสของผมอยู่ รวบ
Enemy triple kill.
โอ้โหเรียกมีคาราสโลใช่ไหมเนี่ยทำไมมัน เดือดจังอะ ล็อกซี่มันบัฟด้วยนะครับผมก็ลืมไปนะว่ามันโคตรเก่งเลยตัวมันอะ
An ally has
อุ้ย ยับยับโดนยับยับเลยเว้ยเฮ้ย ตุ่มตุ่มตุ่มโอเค โหสปินปุ๊บเดินออกชิวจัด มารีวิวโหมดสิบ วี สิบยังต้องตั้งใจเล่นอีกนะครับเนี่ยทำไมมันยากจังอะ
An enemy has been defeated. Enemy legendary.
รวบ ตุ่มตุ่มตุ่มโอเคตาย
Onslaught.
เฮ้ยมีคนยืนนิ่งมีคนโอ้โหกดอีโมจิเก็ตอีโมจิละจ้ะกดอีโมจิละจ้ามาหนึ่งร้อยบาทจ้า
An enemy has been defeated.
เอาเอาก่อนนี้ครับ
Your tower has been destroyed.
โอ้โหเยอะเกินเยอะเกิน
An ally has
เฮ้ยมันจะโดดข้ามมาปะเนี่ยไม่เอางั้นนะ
Enemy onslaught. An enemy has been defeated.
เนียนก่อนครับเนียนก่อน รวบ ตำตำตำ
Bloodbath.
Ouch. Sorry.
โอ้บอมบอมบอมโอ้ยมาอีกแล้วล็อกซี่กันเวทด้วยผมรู้ละผมต้องออกสตาร์ฟเลยครับอย่างเงี้ยจะได้อีกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย อยู่บ้านเหงาๆอยากโดนอะไรนะ <laughs>
An ally has been defeated.
รวบ ปับปับปับโอเค
Please don't tell anyone.
ขออีกทีนึง เฮ้ยไม่ตายอ่ะ
Enemy double kill.
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าอย่าเอาลูกจิ้มมาอย่าเอาลูกจิ้มมา
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. Enemy ultimate. An enemy has been
ตับตับตับ double kill
Kill. An ally has been defeated.
อืม double kill
An ally has been defeated.
เฮ้ยไปอยู่ตรงไหนดีวะเนี่ยเรา ตัว สองตัว
Has been defeated. An enemy has been defeated.
ลบสี่ลบห้าเลยนะน่ะโอ้โหแต่มันล้างทีหมดหมดเลยวะโอ้โหอย่าอย่าอย่าแชร์กันได้ไหมอ่ะเราอย่าแชร์กันได้ไหมอ่ะอย่ามาแชร์กันในบ่อด้วยดิเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก รวบไปฮึบฮึบบัมบัมบัม ตาย เอต้องเอโกนี่แล้วผมว่ามันขอเผาหน่อยเฮ้ยตัดเลือดดิเออรออะไรอ่ะมันต้องคูลดาวด้วย ตุ่มตุ่มตุ่มตาย
Legendary. Ultimate.
ตุ้มตุ้มตุ้มตายเอาบาบังกรวะ
Your team has destroyed a tower.
ล็อกซี่มันหายไปไหนวะนะ เก็บไข่แบกเองเนาะข้างล่างสองตัวมันต้องโดนแล้วล่ะ ไปอีกหนึ่ง ร้อยคิวได้ไม่ได้ไม่สนแล้วครับคลิปนี้ผมขออย่างน้อยเอาให้ชนะก่อน ปากดีเหลือเกิน
An enemy has been defeated.
เราบัฟมังกรแล้วเรา skill ไม่เข้าเพื่อนๆกด ไปหนึ่ง ขออีกทีดิ ไม่โดนหรอวะ มาเด้ ตายนะเฮ้ย วาร์ปทำไมเพื่อนวาร์ปไปก็ตายซะ ยืนแช่อยู่ตรงนั้นแหละ
Enemy legendary.
แตก โอ้แรงแรงแรง เอาดิล่วงไปดิ เอาจริงแล้วนะ เฮ้ยนี่จะบอกว่าตัวเองยังไม่ได้เอาจริงใช่ไหมเนี่ย เหมือนเราเอาจริงแล้วนะ
Quad kill. Double kill.
ก็เกิด โอ้ยลวกจิ้มลวกจิ้มลวกจิ้ม
Enemy kill rampage.
ล้างวะ
Enemy kill frenzy.
ตาย
Legendary.
มึงคิดว่าทอดเนี่ยมึงสามสิบสองศูนย์แล้วนะล็อกซี่อะไรของมันวะน่ะ แตกหนึ่ง
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
ว่าผมต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้วบ้างเนี่ยโดน โอ้โหมันมันเดินออกไปได้ยังไงวะ นี่ยังงงเลยครับ
An enemy has been defeated.
หลบโอ้ยโดนได้ไงวะเนี่ย ต้องวิ่งนะต้องอยู่อย่างนี้ต้องอย่าอยู่นิ่งนะฮะ
An ally has been defeated.
โดนลวกจิ้มตาย
Enemy legendary.
ได้สองตัว
Legendary.
ได้สามตัว
Enemy double kill.
Ouch.
Triple kill.
อะไรจ๊ะ
An enemy has been defeated.
อะไรจ๊ะ
An ally has been defeated. Shut down.
เฮ้ยมันตายแล้วว่ะล็อกซี่ไปก็บันเทิงสิ
An ally has been defeated.
ครับ ตึงตึงตาย ต้องต่อของมันไม่สปีดนะฮะไกอาแล้วกันนะครับ
Legendary!
วิ่งไวๆรวบบ่อยๆ อย่าอย่าไปหวังมันมันจับอะไรขนาดนั้นนะฮะมันจับเหรอเพื่อนมันจับเก่งเหรอจับเก่งโอ้ยไม่ถูกต้อง
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไปซะ
Ultimate Legendary! An ally has been defeated.
เดินออกไปชิวจัง เฮ้ยเรามามาลวกจิ้มกับเราทำไมอ่ะ
Destroyed a tower. Double kill.
ทีมเรามาลวกจิ้มอะไรกับเราเนี่ยเหรอ ตายซะ
Enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
ตายซะ
Has been defeated.
ใจเย็นๆเอ้าตันไม่โดนโคตรหยาบเลยครับ อุ้ยจะตายสองตัวเลยครับผม ตายตายตาย ไม่ตายเฉย
Destroyed a tower. Onslaught.
ตายแล้วตายแล้วโอเค
Legendary.
Slow down.
ทำมาตะนิดนึงทำมาตะนิดนึง ตุ้มตุ้มตุ้มเฮ้ย immune ตีธรรมดา
Legendary! Enemy onslaught!
โปร damage ส่ง จี เอ็ม แน่อะไรคือโปร damage ป่ะเอ้ยอย่าเพิ่งหลบได้หลบได้
Has destroyed a tower.
ตุ้มตุ้ม โอ้เพื่อนเราก็โดนกันนะเนี่ย
Dominating. An enemy has been defeated. Defeated. An ally has been defeated. Double kill. An ally has been defeated. Your team has destroyed a
เราโดนแบนเลยกิตโปรดูก็รู้ เหมือนมึงไม่เคยเล่นโหมด สิบ วี สิบ อ่ะอ่ะ
Has destroyed a tower. Legendary!
มาดิ เออ ไอ้อมรู้จับเรา เล่นให้ชนะก่อน เกมนี้ฮะ ไม่เน้นคิว เน้นชนะ เอ้าตายดิอย่างเงี้ย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
พังไปบอมบอมบอม ซูกี้มอรวมซูกี้มอรวม ตายซะ
Has been defeated.
จะมารีวิวแบบฮาๆได้จริงจังซะงั้นนะครับเกมนี้ ปั๊มปั๊มโอ้โห immune ก็ทำงานติด immune เลยนะเนี่ย รวบไปแล้วกันครับความเร็วรวบสามอ่ะปั๊มปั๊มปั๊ม
An ally has been defeated.
ปั๊ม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 ไม่ตาย ตายเหอะ เออ
Enemy has been defeated.
ขอโอกาสอะไรอ่ะเพื่อน ไม่มีโอกาสสำหรับคนปากดี รู้จักไหม ไม่มีโอกาสสำหรับคนปากดี โหโปรสิบสิบแล้วเล่นนานๆนี้กระตุกเลยนะครับ น่าจะกระตุกเอฟเฟกต์ล็อกซี่มากกว่า ไม่น่าจะกระตุกเครื่องเราอะ ก็เครื่องเรานั่นแหละล็อกซี่ก็ เอ้ยจบแล้ว รวบเลยข้างหลังบ้าน เออ จบ ไม่มีสมาธิสำหรับการรีวิว skin เลยนะครับสำหรับเกมนี้ จะเล่นเอาชนะอย่างเดียวเลย จริงจังเกมมิ่งเฉยนะครับ
Hush! This is our little secret.
มีอยู่สิบคนเรา damage สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> ถ้า damage เราคนเดียวเท่ากับประมาณสี่คนเลยนะครับ โคตรแบกโอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับตอนแรกจะมารีวิวแบบดีๆนะแบบสักร้อยคิวเหมือนคราวที่แล้วนะผมมาเจอปากดีซะงั้นนะเฮ้อแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ